สิ่งที่เราควรระวังคือความคิดของเราค่ะ พอเราคิดไม่ดี คิดกับคนอื่นไม่ดี มันเป็นสันดานที่ด้านลบ ทีเนี้ยให้เราเปลี่ยนสันดานเราใหม่ ให้เราคิดดี รู้สึกดีกับคนอื่น มากๆ มองข้อดีของคนอื่น ก่อนที่จะเอาปากของเราไปพูดว่าคนอื่น โดยที่เราไม่ได้นั่งฟังเขาจนจบว่าเขาแบ่งปันเรื่องอะไร เขาให้สติปัญญาในด้านไหน เนาะ หรือบางคนอาจจะฟังจนจบ คุณรู้แล้วคุณไม่ปฏิบัติตามก็ไม่เป็นไร เราก็ทำสร้างตัวตนของเราไว้ เราขายเหรียญปู่ท้าวเวสสุวรรณ เราอยากช่วยคน ให้เขาได้ขอพรปู่ท้าวเวสสุวรรณทุกปางแหละ ไม่ว่าจะปางไหนแต่นี่คือปางปลดหนี้ เพื่อได้ขอทรัพย์จากท่าน ชีวิตของทุกคนน่ะ จะได้มีแต่ความสุขความเจริญ ได้มีทรัพย์ เอาไว้เลี้ยงดูครอบครัว ไว้กินไว้ใช้ เอาไว้ทำบุญทำดีนะ ปู่ให้เงินคุณแน่นอน ถ้าคุณเอาเงินน่ะ ไปทำในด้านดี ใครเขาจะคิดว่ายังไงก็ช่าง วันนี้เรารวยขึ้น เรามีเงินเยอะขึ้น จักรวาลแห่งนี้ก็ไม่ได้ทำให้เขาจนลงค่ะ เขาอาจจะมีเงินเยอะกว่าเราก็ได้ค่ะ เขาทำบุญกับเรา เขาอาจจะโชคดีกว่าเราก็ได้ค่ะทุกคนนะ ให้รู้สิ่งนี้ไว้ก่อนนะ ในเรื่องของการทำทาน ใครให้ก่อน คนนั้นได้ ใครแชร์ ใครอธิษฐานจิตช่วยครูนิดค่ะ คุณนั่นแหละจะเป็นคนที่ได้บุญได้กุศลกับครูมหาศาล เพราะครูสวดมนต์ค่ะนะคะทุกคน อ่ะ คุณจงมีความสุขไว้กับการที่ทำทานช่วยเหลือสังคม คุณอยากกินอยากใช้อะไรคุณก็กินแบบสบายใจ ใช้ชีวิตที่มีความสุขค่ะ ก่อนที่จะไม่มีเวลาให้คุณได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะเพื่อนๆ แล้วอธิษฐานจิตแบบนี้ค่ะ แบบที่มีความสุขนะคะ กายใจจิตของเราค่ะ จิตเราคิดแบบไหน ส่งไปที่สมองแบบนั้นค่ะ ขอให้ตัวเองเนี่ย พบแต่ความดี พบแต่ความสุข ขอให้ความตั้งใจดีที่อยากจะช่วยเหลือผู้คนด้วยใจบริสุทธิ์เนี่ย ให้แสงสว่างเนี่ย ให้ผลบุญในการภาวนาเนี่ย ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ไปถึงเจ้าของของเขาถึงเป้าหมายในเจ็ดวัน ยี่สิบเอ็ดวันนี้ ให้ข้าพเจ้าดึงดูดเงินได้มากกว่าหลักและหลักล้านหรือ สองแสน บาทขึ้นไป ขอให้ข้าพเจ้าได้กำไร สองแสน บาท ทั้งคุณทั้งกำไร หกแสน กว่าบาท มีผู้คนมากมายหลั่งไหลมาทักซื้อ